สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเมนูสุดพิเศษ จะเป็นเมนูอะไรนั้นนะครับ โปรดติดตามชมกันนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสไปนะครับเพื่อนๆ ซอสหอยนางรม แล้วก็ ทำการหมักนะครับ หมักไว้สัก1ชั่วโมง หรือ30นาทีก็ได้นะครับเพื่อนๆ ลืมเกลือ ตอนนี้เราก็ใส่เกลือไปด้วย นะครับ ลืมใส่เกลือ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆก็ใส่ นิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะเค็ม แค่นี้พอครับเพื่อนๆแล้วก็ อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ทำการจุดไฟนะครับเตาถ่าน นะครับ เดี๋ยวมาดูคนจุดไฟนะครับ หล่อขั้นเทพนะ ฮะยิ้มเลยฮะตอนนี้ พูดว่าหล่อขั้นเทพนี่ยิ้มเลยนะเพื่อนๆ จุดให้ติดนะ ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ มีพนักงาน จุดไฟให้ด้วย ตอนนี้ก็หมักเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เริ่มย่างได้ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูย่างเนื้อนะครับ เมื่อสักพักนี้ผมหมัก ไปประมาณสัก30นาทีนะครับเพื่อนๆหมักเนื้อหมู30นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ นี่ครับเริ่มย่างนะครับ ทำกันย่างไปเรื่อยๆ อากาศดี ใส่ข้าวคั่วด้วยก็ได้ ใส่ข้าวคั่วด้วยนิดนึง ใส่ยังข้าวคั่ว ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ว้าว แซ่บอีหลี อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ใช้ให้พ่อตำน้ำจิ้มให้กินนะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกำพล Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ